สวัสดีครับ ผมชื่อนายการสรรพสารนะครับ รหัสประจำตัวนักศึกษา 62114340438 นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเว็บแอปพลิเคชันสะสมระยะทางวิ่งและเก็บขยะเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งตัวเว็บเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะครับ แล้วก็ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งเป็นการวิ่งแบบ Virtual Run นะครับ ก็คือวิ่งออนไลน์นะครับ วิ่งแล้วก็เอาข้อมูลนะครับมากรอกเข้าระบบเว็บ ซึ่งในการวิ่งหนึ่งครั้งเนี่ยจะเก็บขยะจำนวนเท่าใดก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเข้ามาในตัวเว็บครั้งแรกนะครับ ถ้ายังไม่ได้เป็นสมาชิกก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ซึ่งเว็บเนี่ย มี 2 สิทธิ์การใช้งานนะครับ ก็คือผู้ใช้ทั่วไปกับนักศึกษานะครับ ซึ่งถ้าเป็นนักศึกษาเข้ามาทำกิจกรรมนี้นะครับ ขยะ 1 ชิ้นที่เก็บนะครับ และถูกอนุมัติก็จะ ได้รับคะแนนกิจกรรมจำนวน 1 นาทีนะครับ ซึ่งให้ เทอมละไม่เกิน 6 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมจะมาแนะนำส่วนของผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ ก็สามารถกรอก username ที่เราต้องการได้เลยนะครับ นี่นะครับ อีเมล นี่นะครับ รหัสผ่านไม่น้อยกว่า 9 ตัวอักษรนะครับ ต้องกรอกภาษาไทย อ๋อเบอร์ยังไม่ครบนี่ครับ ถ้ากรอกเป็นสีเขียวทั้งหมดแบบนี้นะครับ ก็คือสามารถ สมัครสมาชิกได้นะครับ ก็กดยืนยันการสมัครนะครับ พอสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถเอา username ที่สมัครไปเมื่อกี้เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ อันนี้กรอกรหัสผ่านผิดนะครับ นี่นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะเข้าสู่หน้าแดชบอร์ดผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ ซึ่งหน้าแดชบอร์ด ก็จะมีเมนูให้ใช้งานดังนี้นะครับ อันนี้คือบันทึกข้อมูลการวิ่งนะครับ ก็จะเป็นส่วนของการบันทึกข้อมูล แล้วก็สามารถอัพรูปภาพนะครับ ข้อมูลที่เกี่ยวกับการทำกิจกรรมนะครับ เข้ามาในระบบได้นะครับ ก็ภาพการวิ่งแล้วก็ภาพการเก็บขยะนะครับ กรอกข้อมูลเข้ามาครับ6 กิโล 6.2 แล้วกันนะครับ ขยะเอาเป็นถุงพลาสติกจำนวน 1 ถุงนะครับที่ผมเก็บไป บันทึกข้อมูล บันทึกสำเร็จนะครับ ก็มาเช็คที่ประวัติการบันทึกว่าข้อมูลเราบันทึกกันหรือเปล่านะครับ ก็มีชื่อมีรูปภาพการวิ่งนะครับ รูปภาพเก็บขยะแบบนี้นะครับ ระยะทางการวิ่งที่เรากรอกนะครับจำนวนขยะ วันที่บันทึกนะครับ แล้วก็สถานะรอการอนุมัตินะครับ ถ้ามีการอนุมัติก็จะมีวันที่อนุมัตินะครับ ซึ่งในตัวระบบก็สามารถดูอันดับการวิ่ง แล้วก็อันดับการเก็บขยะได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดข้อมูลเราถูกอนุมัติเนี่ยข้อมูลก็จะถูกจัดเก็บ แล้วก็นำไปประมวลผลเกี่ยวกับเรื่องของอันดับนะครับ แล้วก็มีเรื่องของกิจกรรมวิ่งนะครับ ก็คือสามารถสมัครกิจกรรมวิ่งได้นะครับ ถ้าผู้ดูแลระบบเนี่ยเป็นผู้สร้างกิจกรรมวิ่งขึ้นมานะครับ สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ อันนี้ถ้าไม่กรอกข้อมูลก็มีแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ ก็กรอกรหัสผ่านเก่าลงไปรหัสผ่านใหม่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนรหัสผ่านสำเร็จนะครับ จัดการข้อมูลส่วนตัวได้นะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนเบอร์โทรอาจจะไม่ถูกต้องนะครับ แบบนี้ชื่ออาจจะไม่ถูกต้องนะครับ นี่ อัปโหลดรูปภาพนิดนึงนะครับ บันทึกข้อมูล นี่นะครับ อันนี้ก็คือได้รูปภาพโปรไฟล์มาแล้ว แล้วก็สุดท้ายก็ออกจากระบบนะครับ จะออกจากทางนี้ หรือจะคลิกที่ตัวชื่อผู้ใช้แล้วก็ล็อกเอาท์ออกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นการใช้งานระบบแล้วนะครับ ก็ขอ จบการแนะนำวิธีการใช้งานเว็บแอปพลิเคชันสะสมระยะทางวิ่งและเก็บขยะเพื่อสิ่งแวดล้อมแต่เพียงเท่านี้ครับ